ดีจ้าแฟนครับทุกคน มื้อนี้ยายจาไมก้าพาม่วนพาลงทงลงทาหากินหาอยากเด้อจ้าเด้อ
สวัสดีครับ
ไปรุ่น
ลุยหาหยังอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้ร้าน
อืม หมานบ่หมานกันรุ่นได้เด้อเด้อจ้า
มาพี่น้อง
ไป
ไหลแล้ว
ได้อันใดเอาอันนั้นอีกเนาะพี่น้องเนาะ ไห้
พูดลุงแม่วันนี้
แม่นบ่
เนี่ยมันหูท่านมัน
ไปพี่น้องไปลุ่นเบิ่ง ไปสิได้หยังเนาะ <laughs> ยายสิมาหาอีโปมเด้อจ้าเด้อ อือ ไป ลม เบิ่งเตี้ยลมเขา น้องเอ้ย <laughs> เข้ามาแล้วก็เป็นกำลังใจเด้อย่างสามสี่ กระแท้ล่ะบ่เห็น ขวยอีโปมพ่อขวยพี่น้องปีนี้ เบิ่งตะทอง
แม่งาขนาดเลยพี่น้อง
อือ
บ่เห็นเลย
ไปหาเบิ่งเรื่อยๆ เอาทุกอย่างที่กินได้เนาะพี่น้องแล้วหยังก็นั่นแหละเบิ่งติล่ะ เออย่าง อีโปมแถวนี้บ่ใครมีเลยสุปีมีหลายหลายเด้อพี่น้อง ตะทองกลอยู่ผุนหายางคนละคัน บ่แม่นตะทองว่ะ ยายก็จะหาคันหนึ่ง จะได้เท้า โอ้ย บ่เห็นพ่อหวยเลยพี่น้องตาทองจะเห็นบ่เห็นอยู่พุ่น ตาทองไปใกล้แล้วมาหา มาหันมาหายายจะได้เท้าพ่อละติ อือไห้
หวยเก่ามันจะมันสิอยู่บ่อยู่เด้อพี่น้อง
โอ้มันแนม
นี่
โอ้ยฝนมันตกใส่ก็มันสิแนมบ่หูเนาะพี่น้องเนาะอะ
อันนี้
รุ่นเบิ่งพี่น้องเบิ่ง เจ้าได้จักโตเจ้า
ได้สามล่ะ
ย่างไปไกล
สามล่ะพี่น้อง
ได้สามแล้วนะ หาหวยยากเนาะ แม่นบ่ล่ะ
บ่ทันหูอยู่พี่น้อง
บ่แม่น
ว่า
นั่นโอ้ย แม่นจิหลีด
กินพี่น้อง
อ่า จะถอด ได้สามสี่โตล่ะนั่น <laughs> ไป ลิ้นเมื่อคืนนี่ พอมันสิแนมบ่เห็นขวยมัน เห็นบ่พี่น้องแม่นบ่นี่ เออมันบ่ขึ้นขวยเนาะเฒ่าเนาะ
จ้า
อืม ได้เท่าใดก็เอา เท่านั้นเลยเนาะพี่น้องเนาะได้อันใดเอาหมดทุกอย่าง ที่กินได้เนาะพี่น้องเนาะ แม่นบ่ ตัวนี้ก็เลือกตัวนี้ก็ตื่นเนาะพี่น้อง ไหน เห็นละติเท่า เอา นั่นออกมาละเอา จับเท่าจับ
ตัวแม่
ตัวแม่เอาเบิ่งดีๆเบิ่งพี่น้องตัวแม่ แม่ตัวแม่มันเป็น
หางมันสิบ่สุดพี่น้อง
กับมันบ่หยอง
มันบ่ยอมผมมันเรียบ
อืม อืมปีกมันบ่หยอง
ผมผมเขามันเรียบผมมันเขา
<laughs> แต่ทองว่าผมปีก
ผมผมผม เขาสองอันตัวนี้กับผมเขาปกหลัง
ดู บ่ตัวนี้เขาเอิ้นปีก ปีกตัวแม่เรียบปีกตัวผู้
ว่าผมเขายังว่าแต่ว่าบอดีได้สัก
อืมไป แม่นบ่นี่ โอ้มันบ่โอ้ถือผลเองก็มันสิบ่อันนี้เนาะ ยายบ่แน่บ่เห็นเลยแต่ทองเฮ้ยหูขวยหมดเอ้ย
ออกควย หมดหมด ออกหมด
ขวยหมดพี่น้อง
ออกหมด
บ่แม่น แม่นบ่ล่ะเฒ่า เฮ้ยขวยหมดโอ้ย
บอกว่าออกตัวนี้เถอะ
กบ ตัวนี้ตัวถืออืม
สีเขามันเป็นขนลุกลบ้บ่นี่
โอ ตัวใหญ่ๆเลยเนาะพี่น้องเนาะ
ผมเขาจังซี่จุด
ยายพ่วมเห็นขวยหนึ่ง นี่ น้อง นี่ตัวหนึ่งนั่น
โอ้ตอนเงา
<laughs> โอ้อยู่ไกลๆกันเอง โอ้ยหมานอยู่พี่น้องหมานอยู่ แต่ปน
มันว่าง
ข่อยแน่บ่เห็นขวยมันเด้เฒ่าข่อยเห็นขวยหนึ่ง ตัวนี้เรียกมันเป็นขวยบ่นี่จะเจ้ากลอยู่นี่ เห็นบ่พี่น้อง
ก็เป็นหวยตัว
ตาตะทองดี ตายายเดี๋ยวนี้เอ้ย เป็นทุกอย่างเลยเนาะพี่น้องเอ้ยใช่ไหม นั่น เห็นบ่ อืมสับถือบ่
ให้
นั่น บ่มีซ้ำ
ออกบ่
บ่หูแล้ว <laughs> มันมีตัวออกตัวบ่ออกตัว
ออกบ่
พี่น้องเอ้ยลมแห้งล่ะ เดี๋ยวนี้ เอานี่ตัวข่อยเห็นเลยเท่านี่ มันสิมีอยู่ติ
โอ้เบิ่ง
แห่งปีของยาย เนาะเฒ่า คลิปคนนิโปม
เดี๋ยวพอปนก็เอาเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้เด้อ
อืม ยายไปใกล้บ่ได้เดี๋ยวนี้เนาะเฒ่า เจ็บแข้งเจ็บขา บ่ได้ไปกลในโขกในป่าในพวกคนดอกกลในกันแท้หน้า สุปีหลายหลายได้ปีนี้จะได้จังบ่ค่อยมีเอ้า
เกือบถึงหัว
เห็นบ่พี่น้องนั่น นี่เห็นบ่นี่ตัวนี้ตัวแม่อีกคือเก่า
ยังไง
อืมปนนี่มันเลยแหละ ไอ้ไม่หยังห้างแต่หนัง แต่ลาบตาทองมาหันเขาไปไก่ได้จ้าอยู่ในต้นนี่หยังเขาเอิ้นนี่
ต้นกระบอก
ต้นบกบกต้นนี้ไม่หยังนี่ นี่ดอก
อีนัง
ดอกหยัง
บกอีนังเนาะ
ใส่ตัดมอ
โอ้ยเสือ
เออโกอีเอื้องใส่หูเนาเนาะเฒ่าเนาะเขาก็ได้เป็นหูไหลนี่ นี่ หญ้าเป็นหญ้าคือกันเด้อจ้าเด้อนี่ หญ้า ต้นอีเอื้องตาทองว่าใส่หู สมัยแต่เก่าแต่ก่อนคนเฒ่าละว่า นี่ สมัยบ่มีหมอละว่า คนใดไปอันนี้เอาใส่ในหู ต้นอีเอื้อง หูเป็นเนาหูเป็นหนามเป็นว่า หาไปเรื่อยๆน้องพี่น้อง มีขวยหลายๆเรียกก้นเอาก้นเอา มองขึ้นตัดหญ้า อ๋อลุ่นมึง นี่ ถึงแล้วถึงแล้ว เลือกกระทุม ยากยากไม่ยากก็ได้ผลลิ้น เมื่อคืนนี่ ก็มาหาตอนเช้ามันก็ พอขึ้นคุยที่น้องพี่น้อง เนาะจะได้ใหญ่กะหาให้เห็น หาให้พี่น้องเบิ่ง ขอให้พี่น้องเป็นกำลังใจให้พอยายสิได้ มีแห้งเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะพี่น้องถึงอีกแล้วเฒ่า
ถึงแล้ว
นานตื่นตื่นนึงเด้อจ้าเด้อ เออ หวยหนึ่ง
อืมพี่น้อง
นี่ ตัวนี้ก็ขึ้นหวยจังซี่ตัวนี้ก็บ่ขึ้นเนาะเฒ่าเนาะ โอ้แนมยากอีหลีเนาะพี่น้อง อืม เฒ่ามันมีแนวอันนี้ได้เฒ่า ไอ้ขึ้นหวยก็บ่เห็น
ลุกขึ้นมา
นั่นเด้เสียงห้องติ๊กติ๊กขึ้นมาเลย พี่น้อง
เดี๋ยว
อ่ะฮะ
ผู้ช่วยยังเกือบลง
โตนะ
นี่ว่า
นั่นเอ้าเบิ่งรุ่นเบิ่งตัวนี้เบิ่งพี่น้อง
ที่มันลึกๆจ้ะ
แม่นบ่
ยังเบิ่งอยู่ อู้แม่นอีหลี
แม่นอีหลีพี่น้อง
โตแม่โตนี่พี่น้อง
นี่ตัวแม่โอ้มันอยู่ในกันอืม
จำคอเขามาพัน มันมันมันเขามาผสมพันธุ์
เออ <laughs> อยู่ในกัน
อยู่นำกันพี่น้อง
เออ สองตัวใหญ่ๆเลยไป เออแม่ไข่เนาะสาวเนาะ เออ
เออครบมือหนักคือกัน
<laughs> มานมานมานดูพี่น้องนี่ งาน เออ พี่น้องนั่น <laughs> มันมามันมามามาอยู่ในกันเลยเนาะเถาเนาะ
ของปีปีก็มาเลย
เออ มา ตากแดด <laughs> หนึ่งสองสาม นั่นพี่น้อง นี่ ยายใช้ในคู่ บางหนึ่งยายใช้ในขวดยายเลยเปลี่ยนนี่เห็นบ่พี่น้องได้หลายอยู่เนาะพี่น้องเนาะ
ไปทางไหนดอกเขาโตมัน
พอได้ปนอยู่ ในหุมเด้อพี่น้องเด้อ เขี่ยหาหยังเขา
ตัวผู้พี่น้อง
ตัวผู้ อยู่ เนาะมาไก่ เด้อพี่น้องเด้อย่างกด ขาหลาก เห็นเลยติ อย่า อย่าจก <laughs> เมนบ่ล่ะ เห็นบ่พี่น้องลึกลึก นะ อืมบ่ทันถึงอยู่
คือบ่เห็นถีบดินวะ
บ่ทันถึงอยู่ ก็เถียพี่น้องนั่นถึงจอยพี่น้อง มีตัวลูกตัวตื่นนะเถาเนาะน่ะฮึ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 เอ้าเอ้าท่านบ่เถา
อุ้ยอุ้ย โดดโดดถีบมือ
ไห้ ท่านอยู่พี่ พี่น้องเขา หน่วยเลย เย็นดีเย็นดี อืม
ใส่ห้อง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 เลยพี่น้อง
โอ้ย อันนี้เนาะ
นี่ตัวตัวใหญ่ๆเรื่อง
เหลืองออกหุยเลย
เหลืองอำลาม
บ่เหลือเหลือคืออันนี้เนาะคือขี้เข็บ
เฮ้ย
เห็นบ่พี่น้อง
เดี๋ยวเมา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 เลย
นี่เนาะ ไก่เด้อพี่น้องให้
แม่บอกไงเลย
เอ้าเจ้าจับ
นั่น
นั่นเอ
โอ้ยทอง
อ ขาวอัวชัวหนาเจี๊ยเลยเนาะเถา
อุ้ยทองมันพี่น้อง
อืม โถงเลยเนาะพี่น้อง
ตอนนี้ก็เริ่มไข่แล้วได้
มันมันได้พี่น้องมัน
เริ่มเริ่มสิไข่แล้วได้พี่น้องอีโปม
อืมอ๋อ ถึงอีกแล้ว
นี่ตัวผู้ด้วยพี่น้องเด้อ
เอ้ย มันมันอยู่เนาะเถาเนาะ
อยู่เป็นคู่ๆเลย
สองโตเลย ยายบ่ได้ถ่ายอันนี้มันสิโตดอกยายมันยาว ยายให้เห็น
ดินเหี่ยเปียกพี่เนาะ
เห็นบ่ดินมันยังเปียกอยู่พี่น้อง ไป นั่น <laughs> เฮ้อเนื้อเกือบ
คุบไว้คือคนเนาะ
<laughs> นะ อือนี่ยังน่ะลืมๆนั่น
ตัวนั้นมันว่างไข่บ่
ตีอ๋อ มันมัน อัน
ตัวแม่เด้อพี่น้องเด้อ
อืม
แม่ดำปิดเลย
อืม <laughs> กลุ่มช่อง บุกย่างคักเด้อพี่น้องเจ้าพ่อหู้เจ้าพ่อคุ้ยมันเนาะพี่น้องนั่นเสียงลำ พังพังพัง ไป ลุยต่อ เพราะมันหกแบบนี้มันแนมยากคันเป็นแป้น จังขั้นวังหนึ่งแนมง่ายง่าย เนาะ แต่ทองพอละ หวยหนึ่งอีกแล้วแต่ทอง คนในกระแทกนี่มันคงง่ายอยู่ เนาะพี่น้องเนาะมันบ่มีงามอันนี้หากไม้หากไร คนง่ายๆเลย มันมีหลายๆเนี่ยเด้อให้มันได้หลายๆ
เสียง ไปมันห้องจี๊ดขึ้นเลย เนี่ยว่าถึงโตมันแต่เด็ก
ถึงอีกแล้วพี่น้อง นะอุ้ยคนละวันจะถึงละ นี่ถึงแล้วพี่น้องถึงแล้ว นั่น ถีบถีบตีนยังพึพึเลยถีบมือไหมล่ะ
ตัวนี้ก็ต้องผูก
<laughs> พี่น้องถีบ นี่แล้วพี่น้อง เดี๋ยวพ่อได้กินได้ยากอยู่ ถึงอยู่ดอกยี่สิบกว่าโต แม่นบ่ละเท่า
คือบ่เห็น
นั่นหายจ่อยพี่น้อง หาอือ เออหาคนละกระแทโอ้ยลมลมนั่นนะเท่านี่
ตัวแม่เด้อพี่น้อง
ตัวแม่งามๆเลย
พันว่าแต่โคมพี่น้องได้ให้ทายกัน
<laughs>
เนี่ย
นานบ้าตัวนี้ก็ใหญ่
ไม้
เนาะมันมันมันรัวๆไปเลยวันนี้ <laughs> เออตัวนี้ก็ใหญ่
ปาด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 
พี่น้อง
อีพอกู
นี่ เดี๋ยวพ่อเดี๋ยวปนปนได้แกงเดี๋ยวพ่อเดี๋ยวปนได้แกงเดี๋ยวหมกอยู่เนาะจ้าเนาะ หมกใส่ หน่อไม้ก็แซ่บ ไปปนก็แซ่บเด้อจ้าเด้อนี่ยายกะ สิจบคลิป เด้อพี่น้องนี่ได้หลายอยู่นี่ พี่น้อง ยายก็สิจบคลิปมากล
โปรไม่เพียงแค่นี้แหละพี่น้อง
อีโพมเด้อจ้าเด้อเฮ้อเมื่อยมื้อนี้อืมลีนพันเลยจ้า
ยายคุณ ยายคุณที่ลีนติดพี่น้อง
อืม คันแม่นชอบคลิปยายคลิปกลอีโปมก็อย่าลืมกดติดตาม กดเป็นกำลังใจให้ยายในเด้อจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ขอบคุณที่การติดตามยายมาตลอด สวัสดีจ้า ยายรักพี่น้องเด้อจ้า
สวัสดีครับ
เดี๋ยวคอยติดตามคลิปยายต่อไปได้เด้อจ้าบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
ไปต่อเลยพี่น้อง แอนแอน